เรือดำน้ำจีนทุบสถิติดำดิ่งก้นมหาสมุทรแปซิฟิก ลึกเกือบ 11 กิโลเมตร สวัสดีครับ fanfirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีเรื่องนวัตกรรมสุดล้ำของประเทศจีน นั่นคือการผลิตเรือดำน้ำและสามารถส่งเรือดำน้ำลงไปได้ลึกสุดถึงก้นมหาสมุทร ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เรือดำน้ำจีนสร้างสถิติใหม่ ปฏิบัติการดำน้ำลึกแบบมีมนุษย์ควบคุม ที่บริเวณร่องลึกก้นมหาสมุทรมารีนาในมหาสมุทรแปซิฟิก ทางตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ได้ที่ระดับความลึกถึงเกือบ 11 กิโลเมตร โดยเรือดำน้ำเฟินโถเชอร์สร้างสถิติใหม่ในปฏิบัติการดำน้ำลึกแบบมีมนุษย์ควบคุม ดำดิ่งลงไปใต้ก้นมหาสมุทรที่ระดับความลึก 1909 เมตร หรือมากกว่า 10 กิโลเมตรนั่นเอง ซึ่งเป็นบริเวณร่องลึกที่สุดของโลกบนก้นมหาสมุทรมารีนาเมื่อวันอังคารที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวจาก BEC t e r o ช่อง 3 นะครับ และนี่ก็เป็นนวัตกรรมสุดล้ำอีกอย่างหนึ่งของประเทศจีน ที่มีการส่งเรือดำน้ำลงไปได้ถึงจุดที่ลึกที่สุดที่ก้นมหาสมุทรมีความลึกมากกว่า 10 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้fanfirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ